จะเล่าให้ฟังนะคะ ของดีบอกต่อ ควยผกเล็กมาก
อืม
ก็คือแบบ <laughs> ก็เล็กอ่ะ ก็คือแบบ
อ่า
feel แบบ48 49เย็ดไม่มัน ควยหรือนิ้วงงงงแบบงงเลย สรุปที่เย็ดก็คือนิ้วหรือควยจ๊ะอ๋อควย
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเค
<laughs> เออ
แล้วไปเจอยาตัวหนึ่งมันจะเป็นแบบไว้นวด ฉีดแล้วนวด ใช้ประมาณ3 อาทิตย์ คือนวดก่อนนอนยังไงก็คือนวดนวดตัวนี้จ้ะ
อืม
นี่ BalanceO นวดปุ๊บก็คือยังไม่ใหญ่นะ ต้องให้เวลากับเขาหน่อย นวด บีบ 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 นวดเขาทุกคืน3 อาทิตย์เท่านั้น ก็คือ feel ว่าความรู้สึกที่เย็ดกันอีกก็คือใหญ่ขึ้นมาน่าจะ3 เซน
เออประมาณนั้นประมาณนั้น
ได้ 3-4 เซนปะ
ประมาณเออคือ
ใช่ไหม แล้วรู้สึกว่าไง
ขึ้นมา ก็รู้ว่ามันเห็นชัดเลยว่ามันขึ้นมาเยอะเลยอ่ะ
แล้วคือ
เออ
ขาวด้วยก็คือแบบทุกวันนี้ก็คือจับจับลูบลูบดุบดุบอะไรอย่างเงี้ย
เออเออใช่ใช่
ก็คือ feel ก็คือแบบได้ชอบ
อืม
happy